สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่ร้านเจ๊สอนโกเด้งนะคะ
แค่มีสองเลยใช่ไหม เจ็ดสิบบาทจ้า
ชอบกระติกมันนะ
มีใส่ให้เรียบร้อยข้างใน
ตอนนี้อยู่ร้านเจ๊สอนโกเด้งนะคะ ภายในร้านสะอาดมากเลยค่ะ อันนี้ข้าวกล่องกล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
มีสามสิบมีสี่สิบมีจ้าแล้วแต่เมนูค่ะ
อ๋อ รับรับทำข้าวกล่องส่งด้วยเหรอคะ
เอาลูกจ้าลูกค้าเขาสั่งแล้วก็เขามารับเองค่ะ
ส ส่งถึงที่เลยเหรอ
ไม่ส่งค่ะ ลูกค้ามารับเองค่ะ
อ๋อ นึกว่าส่งถึงที่ แล้วมีมีอะไรบ้างนะ มีก๋วยเตี๋ยว
มี อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หมูตุ๋น น้ำตกลูกชิ้นมีทุกอย่างเลยนะคะ ร้านนี้ใครอยากกินอร่อยนะคะ มาได้เลยนะคะ ทางอยู
แม่ค้าใจ่ดีด้วยค่ะ
เหรอแม่ค้าใจดีด้วย แล้วอยู่เนี่ยทางเข้าเทศบาลลานกระบือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านกาแฟ
ไปไหนมา
เจ๊สอนโฮเด้ง ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ดอกไม้ก็สวยนะคะ ร้านนี้ ร้านนี้ก็จะมีกล้วยทอดด้วยนะคะ กล้วยแขก นี่ค่ะ กล้วยแขกใส่ถุงไว้ละ ทำ YouTube โฆษณา อันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีฟักทองปิ้ง
อันอันนี้เหรอฟักทองขนมฟักทองปิ้ง
จีกล้วยอะ ฟักทอง
อันนี้กล้วยปิ้ง
อันนั้นฟักทองอย่างนี้กล้วยจ้ะ
กล้วยพันปิ้ง เขาเรียกอะไร กล้วยอะไร
กล้วยพันธุ์นะนะจีกล้วยแหละ
จี เหรอจี
แล้วนี่นะจีฟักทอง
เหรอ อันนี้ไข่ปิ้ง กล้วยปิ้ง อันนี้
กระแดกงา
ข้าวแดกงานะคะ ไม่รู้ว่าหลายคนรู้จักมั่งเปล่าข้าวแดกงาแต่ทางภาคเหนือเขาเรียกข้าวแดกงา
<laughs> บอกกัน <laughs>
อันนี้เจ้าของร้านค่ะ อันนี้ร้านกาแฟนะจ๊ะ
จ้าร้านกาแฟค่ะ
ร้านกาแฟชื่ออะไรคะ ร้านกาแฟ
ชื่อเดือนกาแฟปะโทค่ะ
อ๋อ มีทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
แก้วเท่าไหร่จ๊ะ
แก้วละยี่สิบห้าบาทจ้า
โอ้ไม่แพงอะเนาะ อ่า อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ร้านนี้ขายถูกมาก เส้นทางอยู่เทศบาลลานกระบือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ อันนี้ เดี๋ยว เมนูก็จะมีกาแฟโบราณ ชานมเย็น นมเย็น เนสกาแฟ ชาเนสที ชามะนาว น้ำบ๊วย ชาเขียวนมสด โอวัลติน แล้วก็มีอะไรนะนั่นน่ะ แดงเขียวอะไรเนี่ยโช
แดงเขียวโซดามะนาว
อ๋อ แดงเขียวโซดามะนาว
มะนาวแดงโซดา
อ๋อ จ้า อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ขายไม่แพงนะคะ
ขอบใจไลฟ์สด
วันนี้คุณยายมากินก๋วยเตี๋ยว พอดีร้านเขาอยู่ข้างๆกันก็เลยมาโฆษณาให้เขานะคะ กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ คุณยายท้ายบ้าน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาวันนี้ มากินกับ FC นะคะ หวัดดีหน่อยค่ะ FC คนสวย เนี่ยถ้าตัวเลขมันเดินเนี่ยแสดงว่ามันถ่ายอยู่ สวัสดีค่ะ FC วันนี้คุณยายมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ไม่ต้องขย้ำนะ กดไปเลยพี่ทิพย์กด